วายร้ายเกินหน้า versus วายร้ายเสียของ ฉบับ Marvel Cinematic Universe กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube Channel Scoop Viewfinder เพราะถ้าคุณเป็นคอภาพยนตร์แล้วก็ ผมว่าเราคือพวกเดียวกันครับ <laughs> ยิ่งทำยิ่งใหญ่ยิ่งนานยิ่งแฟนเยอะขึ้นเรื่อยๆแหละครับสำหรับจักรวาล Marvel ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ Marvel Studio สร้างขึ้นมาพร้อมๆกับหนังที่ทยอยสร้างออกมาปีละหลายๆเรื่องก็คือการส่งตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Marvel Comics ให้กลายเป็นฉบับภาพยนตร์ได้อย่างน่าสนใจพร้อมกับเรื่องราวที่น่าประทับใจครับเรียกว่าตั้งแต่ปี สองพันแปด จาก Iron Man ภาคแรกจนถึงซีมู หลิวในบทของชางชีณวันนี้ Marvel Studio มีฮีโร่ในมือมากกว่า สามสิบ คนเข้าไปแล้วครับและแน่นอนครับว่าถ้าหนังมีแต่ฮีโร่อย่างเดียวยังไงก็ไม่หนุกครับฉะนั้นตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมาสิ่งที่ เอ็ม ซี ยู เขาสร้างขึ้นมาขนานกับกลุ่มฮีโร่ Marvel ก็คือเหล่า supervillain ต่างๆครับเขาทำออกมาสารพัดรูปแบบแล้วครับทั้งนักธุรกิจ นักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์ คนเก็บของเก่า มนุษย์ต่างดาว เทพ ไปจนถึงหุ่นยนต์ครับซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับตัวร้ายมาเวลเหล่านี้เนี่ยผมว่าเราในฐานะคนดูหนังเนี่ยเราพบว่าหลายครั้งพวกเขาสร้างมันออกมาได้ดีเหลือเกินครับไปจนถึงบางทีมือระดับมาเวลก็ทำตัวละครที่สร้างขึ้นมาซะดีแต่โคตรจะเสียของเหมือนกันครับดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวร้ายจากมาเวลกันเริ่มจากเรื่องดีๆกันก่อนดีกว่าครับตัวร้ายที่ Marvel Studio สร้างขึ้นมาดีจนแทบจะเรียกว่าดีเกินหน้าเกินตาตัวเอกของเรื่องเลยครับ ประเด็นนี้เรื่องใหม่ล่าสุดอย่าง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings หนังฮีโร่เอเชียเรื่องแรกของ เอ็ม ซี ยู หนังที่มีการเปิดตัวตัวละคร The Mandarin ตัวจริงที่มีชื่อว่าเหวินวูตัวละครที่แสดงโดยยอดนักแสดงชาวเอเชียอย่างเหลียงเฉาเหว่ยคือตัวอย่างที่ดีของตัวร้ายจาก Marvel Cinematic Universe ครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูผลงานการแสดงของเหลียงเฉาเหว่ยในฐานะนักแสดงฮ่องกงถึงแม้เจ้าตัวจะเคยเล่นหนังแอคชั่นมาบ้างนะครับแต่ยังไงซะเหลียงเฉาเหว่ยก็ไม่ใช่สายแอคชั่นแท้ๆครับแกเป็นสายดราม่าเข้มข้นซะมากกว่าครับ คือตลกเนี่ย <laughs> เล่นได้ครับแต่ตัวจริงกันดราม่าจริงๆ แล้วอย่างที่ใครได้ดูชางชีไปเรียบร้อยก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละครับว่าเหลียงเฉาเหว่ยอาศัยฝีไม้ลายมือในการแสดงของเขาแทบจะยึดหนังทั้งเรื่องไปเป็นของตัวละครเหวินหวู่คนเดียวเลยนะครับแล้วที่เจ้าตัวเลือกจะรับบทเหวินหวู่ครั้งนี้แกมีเหตุผลที่น่าสนใจอยู่และเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่า เหลียงเฉวยเล่าไว้ในการสัมภาษณ์นะครับว่าถึงแม้ว่าตัวแกเองจะเล่นหนังมามากมายแทบจะครบทุกแนวเป็นมาแล้วทุกบทบาทเนี่ยแต่หนึ่งในบทบาทที่เขาไม่เคยยอมรับเล่นเลยก็คือบทพ่อครับ เหลียงเฉาเหว่ยเล่าให้สื่อฟังในการให้สัมภาษณ์เพื่อโปรโมทหนังเรื่องชางชีว่าตัวเขาเองได้รับการเสนอให้เล่นเป็นบทพ่อมาโดยตลอดครับแต่เขาเลือกจะปฏิเสธมันทั้งหมดเท่าที่ผ่านมาเพราะเขาไม่ต้องการให้การแสดงเป็นพ่อนั้นไปขุดคุยอดีตที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ระหว่างเขากับพ่อขึ้นมาครับ เรื่องนี้เจ้าตัวไม่ได้เล่ารายละเอียดนะครับว่าณวันนั้นในวัยเด็กมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เขาบอกว่าเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวัยเด็กเรื่องของพ่อมันทำให้เขาเลือกจะเป็นคนเก็บตัวอยู่กับตัวเองมากกว่าเลือกจะไปสุงสิงกับคนอื่นครับเหลียงเฉาเหว่ยอธิบายว่าเรื่องในอดีตมันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากกว่า แต่ณวันนี้ใน Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings เจ้าตัวเลือกจะรับบทเหวินหวู่ตัวละครที่เป็นพ่อที่ดูเหมือนว่าพ่อคนนี้เนี่ยจะมีปัญหาชีวิตอยู่ไม่น้อยแหละครับแต่ที่เขาตัดสินใจรับงานนี้ก็เพราะด้วยช่วงวัยด้วยเวลาและด้วยความเหมาะสมอะไรหลายๆอย่างที่เขาเรียกมันว่าเป็นความลงตัวครับและด้วยความลงตัวที่ว่ามันก็สะท้อนออกมาในการแสดงเป็นตัวละครเหวินหวู่นะครับตัวละครที่เหมือนจะเป็นตัวร้ายเป็น villain ของหนังชุดชางชีแต่กลับกลายเป็นตัวร้ายที่ทั้งโดดทั้งเด่นแบบไม่เกรงใจตัวละครเอกของเรื่องเลยครับ ซึ่งนอกจากเหวินหวู่แล้วนะครับจริงๆอย่างที่เรารู้ครับมีอีกหลายๆตัวละครจากหลายๆเรื่องครับที่ Marvel Studio บรรจงสร้างตัวละครวายร้ายของเรื่องขึ้นมาอย่างปราณีตกลมกล่อมและแทบจะโดดเด่นน่าจดจำซะยิ่งกว่าตัวละครหลักของเรื่องด้วยซ้ำไปครับไม่ว่าจะเป็นโลกิตัวร้ายจากทอที่แทบจะกลายเป็นวายร้ายอันดับหนึ่งของ เอ็ม ซี ยู แล้วเขาก็ได้รับความนิยมจนมีซีรีส์เป็นของตัวเองเลยครับ ตามมาด้วยตัวละครเฮลมุตซีโมวายร้ายจาก Captain America Civil War ตัวละครที่แสดงโดย Daniel Brühl ที่ Marvel Studio ออกแบบมาดีมากๆครับดีจนเมื่อตอนที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยได้ปรากฏตัวใน The Falcon and the Winter Soldier มันทำให้ตัวละครของแกน่าจดจำกว่าตัวละครพระเอกทั้งสองคนด้วยซ้ำไปครับ ซึ่งนั่นก็ใกล้เคียงกับตัวละครแอนเดรียนทูมนะครับตัวละคร Vulture ที่แสดงโดยไมเคิลคีตันซึ่งในหนัง Spider-Man Homecoming ไมเคิลคีตันเองก็ใช้ทักษะการแสดงแบบไม่เกรงใจปีเตอร์พาร์เกอร์เลยครับโดยเฉพาะฉากในรถฉากที่ผมว่าแฟนๆ Spider-Man จดจำได้ไม่มีวันลืมครับ รวมทั้งในหนังเรื่อง Black Panther ครับไม่ผิดครับณวันนี้ถ้าเราพูดถึง Black Panther ทุกคนจะระลึกถึง King T'Challa Chadwick Boseman ของพวกเราที่กลายเป็นหนึ่งในตำนานของ เอ็ม ซี ยู ไปเรียบร้อยแล้วแต่ณวันที่หนังเข้าฉายเนี่ยถามใจเราเองตรงๆเนี่ยผมว่าหลายคนรู้สึกไม่ต่างกันครับว่าไอ้หมอนี่เนี่ยอีริกคิลมองเกอร์เนี่ยตัวละครของไมเคิลบีจอร์แดนมันช่างโดดเด่นเกินหน้าเกินตาตัวละครหลักเหลือเกินครับ เรียกว่าเด่นขนาดที่ว่าตัวละครเอริกคิลมองเกอร์ถึงแม้ว่าน่าจะเสียชีวิตไปในหนังแล้วเนี่ยคนยังบอกอยู่เลยครับว่าเอากลับมาเป็น Black Panther คนต่อไปก็ได้นะ <laughs> นี่แหละครับตัวละครฝั่งตัวร้ายจากจักรวาลมาเวลที่เราเรียกกันว่าตัวร้ายที่ดีเกินหน้าเกินตาตัวละครหลักครับพวกเขาถูกออกแบบมาดีทั้งภาพลักษณ์แล้วก็ความลงตัวในบทของตัวละครแต่ละตัวครับเรียกว่าแทบจะทุกตัวละครถึงแม้จะมีพฤติกรรมในเรื่องไม่เคยสู้ดีจนต้องถูกพวกฮีโร่เข้ามาปราบแต่พวกเขาทุกคนครับมีมิติของเหตุผลในการกระทำที่น่าสนใจน่าติดตามจนหลายๆตัวเราคนดูยังรู้สึกแอบเห็นใจเลยครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วนะครับตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมาตัวร้ายอื่นๆที่ Marvel Studio เขาสร้างขึ้นมาถึงแม้จะไม่ได้โดดเด่นแบบเกินหน้าเกินตาเหมือนพวกที่ยกตัวอย่างมานะครับแต่ตัวละครเหล่านี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสวยงามแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฝั่งของเรื่องราวที่สร้างสมดุลให้กับหนัง Marvel ได้น่าดูเหลือเกินครับเรียกว่าตั้งแต่ Obadiah Stane จาก Iron Man ภาคแรกที่บทจะเผยท่าชั่วขึ้นมาก็โอ้โหชั่วเหลือเกินครับ โจนาธานชมิดหรือว่า Red Skull จากกัปตันอเมริกานี่ก็ใช้ได้ครับ อัลทรอนจาก Avengers Age of Ultron Ego the Living Planet พ่อของปีเตอร์ควิล มิสเตริโอหรือควินตินเบกที่สร้างความปั่นป่วนให้กับปีเตอร์ปาร์เกอร์ เฮล่าพี่สาวของทอกับนักแสดงระดับยอดฝีมืออย่างเคทบลันเชตที่ยอมเล่นหนังมาเวลเพราะอยากจะเป็น villain หญิงคนแรกของจักรวาล ไคซิเลียสตัวละครของแมตต์เมเคลเซนจาก Doctor Strange รวมไปถึงธานอสตัวร้ายหลักจาก Infinity Saga ใช่ไหมครับ ทุกคนเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าฝีมือในการผลิตตัวร้ายของ Marvel Studio เนี่ยดีไม่แพ้ฝีมือในการผลิตฮีโร่เลยครับ และตัวร้ายที่ทรงประสิทธิภาพนี่แหละครับ กลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้จักรวาลนี้ประสบความสำเร็จมากๆแต่อย่างไรก็ตามอย่างว่าแหละครับทำงานกันมาเป็นสิบปีหนังอีกหลายสิบเรื่องมันก็ต้องมีพลาดท่ามีไม่ work กันบ้างซึ่งก็มีตัวละครตัวร้ายอีกกลุ่มหนึ่งของ Marvel Studio แหละครับที่ผมเรียกมันว่ามันคือตัวร้ายเสียของท่าดีทีเหลวครับเสียของยังไงก็แบบออกแบบซะดีโปรโมทซะน่าสนใจนักแสดงก็ไม่เลวนะแต่สุดท้ายในหนังฉบับเต็มๆเนี่ยโอ้โหเลวมากครับและไอ้เลวที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ตัวร้ายมันเลวร้ายนะครับแต่บทบาทของตัวละครกับการใช้งานตัวละครเหล่านี้มันใช้งานได้เลวสุดๆเลยครับเริ่มจาก ตัวร้ายระดับตำนานของ Marvel Studio ที่ Iron Man สอง ส่งเข้าประกวดอีวานแวนโกหรือว่า Whiplash ตัวละครที่แสดงโดยนักแสดงหนึ่งรางวัลออสการ์มิกกี้รูคนั่นเองครับ ผมจำอารมณ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าตอนดู Iron Man ภาคแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าหลังจากประทับใจจากหนังภาคแรกไปแล้วสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือคู่ปรับที่มันสมน้ำสมเนื้อกับ Iron Man ครับซึ่งตอนเห็นการโปรโมทต้องบอกว่าโอ้ยเชี่ยโคตรน่าดูเลยครับ Whiplash เนี่ยเป็นใครไม่รู้ไม่เคยอ่านหนังสือ comic นะครับแต่ Iron Man ต้องมาเจอกับน้ามิกกี้รุกที่มีแส้พลังงานเป็นอาวุธเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจสุดๆครับแต่พอดูหนังจริงๆ ทุกคนจำได้เลยครับว่าตัวละครของมิกกี้รูคเนี่ยเป็นตัวละครที่เปื่อยยุ่ยขนาดไหนครับขนาดเจ้าตัวนักแสดงเองยังรู้สึกเกลียดตัวละครนี้กับเกลียดสตูดิโอไปเลยละครับ
<laughs> I can do that, no problem.
Yeah.
และก็ไม่ได้มีแค่วิปแพลชจาก Iron Man สอง เท่านั้นนะครับ ที่ทำให้เราคนดูรู้สึกว่าอะไรวะเนี่ย กับตัวละครจาก Marvel ครับ นอกจากนั้นแล้วก็มีทั้งยอนร็อกตัวละครจากกัปตัน Marvel นะครับ ที่แสดงโดยจูดลอ ตัวละครที่โปรโมทมาซะดิบดีครับ แต่สุดท้ายถูกเขี่ยทิ้งไปแบบ ไม่เหลือทรงไม่เกรงใจจูดลอเลยครับ หรือเร็วๆนี้ครับ Black Widow ตอน Marvel ตัดตัวอย่างมาโปรโมทเนี่ย ตัวร้ายใส่หน้ากากในเรื่องที่ชื่อว่า Taskmaster เนี่ยยังโหดเลยครับ ใช้ทั้งโล่กัปตัน ธนูฮอกอายกรงเล็บจาก Black Panther โอ้โห โคตรอันตรายเลยครับ ซึ่งในเรื่องมันก็มีตามนั้นแหละครับ ไม่ผิดเพี้ยน ability ในการจดจำท่าต่อสู้ของ Avengers เนี่ยยังมีอยู่ครบถ้วนครับ แต่สุดท้ายท้ายสุด Marvel คงไม่รู้จะใช้ Taskmaster อีท่าไหนให้มันพอดิบพอดีครับทำให้ตลอดการดูหนังเรื่อง Black Widow ไอ้ Taskmaster เนี่ยกลับกร่อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนแทบจะไม่เหลือความสนใจอะไรในตอนท้ายเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ ฉันแทบไม่แคร์เลยว่าเธอคือใครตอนที่มีการเปิดหน้ากากออกมา <laughs> นี่แหละครับตัวละครตัวร้ายที่ผมเรียกมันว่าวายร้ายเสียของจากจักรวาลมาเวลครับ ไม่ว่าจะเป็นวิปแพลช ยอนร็อก หรือว่า Taskmaster ครับ ตัวละครที่ต่างก็ขึ้นต้นซะท่าดี แต่ยิ่งดำเนินเรื่องไปทีของแต่ละตัวละครเนี่ยกลับเหลวไม่เป็นท่าครับ แต่ถ้าคุณกำลังคิดว่า สาม ตัวนี้ไม่ work ไม่คุ้มเสียของท่าดีทีเหลวแล้วล่ะก็ แสดงว่าผมว่าคุณยังไม่ได้ดูหนังเรื่องล่าสุดของ Marvel Studio อย่าง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ครับ เพราะถ้าได้ดูแล้วล่ะก็ ผมว่าสุดท้ายถ้าเราได้เห็นเรื่องราวของตัวละคร Death Dealer ไอ้มนุษย์หน้ากากในเรื่องชางชีเนี่ยมันคือตัวละครที่ทำให้เราเข้าใจความหมายของคำว่าท่าดีที่เหลวที่แท้จริงครับ สงสัยไหมครับ Marvel ทำโปสเตอร์โปรโมทให้แกทำไม <laughs>